สวัสดีค่ะ ครูชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงภูชิสจินโชติคุตชื่อเล่นครูปิ๋มค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทุกคนมาพบกับ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์พืชนะคะ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์พืชสามารถทำได้หลายแบบหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ที่ครูจะมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ผักนะคะ มาแปรรูปเป็นอาหารคาว ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำวันนี้นะคะ แปรรูปมาจากผักโขมนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า spinach นะคะ โดยส่วนใหญ่ที่เราพบเจอนะคะ ผักโขมเนี่ยจะมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าเด็กๆหลายคนนะคะ เคยดู การ์ตูนก็จะพบว่ามีตัวการ์ตูนหนึ่งตัวคือป๊อปอายนะคะ มักจะกินผักโขมเป็นประจำเนื่องจากผักโขมนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำผักโขมอบชีสนะคะ ประกอบด้วย 1. ผักโขมต้มสุก 200 กรัมค่ะ 2. เนยเค็ม 15 กรัมค่ะ 3. หอมหัวใหญ่ 25 กรัมค่ะ 4. นมสด 100 กรัมค่ะ 5. วิปครีม 100 กรัมค่ะ 6. แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 7. เกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ 8. น้ำตาล 1/2 ช้อนชาค่ะ 9. พาร์เมซานชีส 50 กรัมค่ะ และ 10. มอสซาเรลลาชีส 80-100 กรัมค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำผักโขมอบชีสนะคะ เราก็จะเริ่มจากจุดแก๊สนะคะ จุดเตา นักเรียนจะใช้เป็นเตาแก๊สปกติ หรือเป็นเตาแก๊สปิกนิก หรือจะเป็นเตาไฟฟ้าอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่เนยที่เราเตรียมไว้ 15 กรัมนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดกับเนยให้หอม ช่วงนี้นะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนยจะไหม้นะคะ พอผัดไปสักครู่นะคะ หอมหัวใหญ่จะเริ่มมีลักษณะที่ใสขึ้นนะคะ คือเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ลงไปผัดนะคะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราใส่แป้งลงไปแล้ว เราจะต้องรีบคนเร็วๆนะคะ ให้เม็ดแป้งเนี่ยละลายให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบคนนะคะ มันจะทำให้แป้งเนี่ยเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผักโขมนะคะ ลงไปคนต่อค่ะ ผักโขมนะคะที่นักเรียนนำมาใช้นะคะ อาจจะใช้เป็นผักโขมแช่แข็งหรือว่าเป็นผักโขมที่ต้มเองก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาที่นักเรียนจะนำมาใช้เนี่ยหลังจากที่เราต้มผักโขมเสร็จแล้วนะคะ ผักโขมเขาจะยังมีน้ำอยู่ในตัวนะคะ เราจะต้องบีบน้ำออกก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเอามาผัดเนี่ยมันจะทำให้ผักโขมที่เราได้นะคะ มันแฉะ มันก็จะทำให้ texture ดูไม่น่ากินนะคะ พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่วิปครีมนะคะลงไป ใส่วิปครีมนะคะลงไปหมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่นมสดนะคะ มันก็อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันสักนิด เราก็จะตามด้วยนมสดแล้วก็ปรุงรสนะคะ นมสดนะคะ ปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลืออีกนิดหน่อย อันนี้เกลือจะเป็นสีชมพูนะคะ ครูใช้เกลือสีชมพูนะคะ ใครจะใช้เกลือที่เป็นเกลือไอโอดีนสีขาวหรือเกลือป่นธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เป็นเกลือเม็ดเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกลือเป็นเม็ดใหญ่แล้วเราผัดไม่ดีเนี่ยเกลือไม่ละลายนะคะ มันจะทำให้เค็มเป็นบางส่วนนะคะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่พาร์เมซานชีสนะคะ เพื่อเพิ่ม รสชาติให้กับผักโขมของเราให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ บางสูตรอาจจะไม่ใส่พาร์เมซานชีสก็ได้นะคะ พอใส่พาร์เมซานชีสเข้าไปนะคะ มันจะทำให้ ตัวส่วนผสมของผักโขมเรานะคะ จะเริ่มมีความหนืดขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วพาร์เมซานชีสเนี่ยจะไม่ได้ช่วยให้ ส่วนผสมของเรายืดนะคะ ชีสที่จะทำให้ยืดเนี่ยคือมอสซาเรลลาชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรยหน้าตอนที่ก่อนเข้าอบนะคะ ผัดอีกสักนิดนึงนะคะ ถ้ากลิ่นหอมใช้ได้แบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ปิดเตาเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแบ่งผักโขมที่ได้นะคะ ใส่ในถ้วย แล้วก็โรยด้วยชีสพร้อมเข้าอบค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผัดตัวผักโขมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำใส่ภาชนะนะคะ วันนี้นะคะครูใช้เป็นถ้วยฟอยล์นะคะ ถ้วยฟอยล์จริงๆถ้าสมมุติว่าใครจะใช้เป็นถ้วยกระเบื้องก็ได้นะคะ หรือเป็นแก้วกระเบื้องแก้วเซรามิกก็ได้นะคะ วันนี้ครูใช้ถ้วยฟอยล์ขนาดรหัสเบอร์ 4330 นะคะ หรือใครจะใช้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ใครจะหาซื้อได้นะคะ ถ้วยฟอยล์มีหลายแบบเลือกได้ตามชอบนะคะ ครูก็จะใส่ อยู่ที่เศษ3/4ของพิมพ์นะคะ ไม่ต้องใส่จนเต็มพิมพ์นะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราใส่ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วนะคะ เราก็จะเอาชีสนะคะ ที่เป็นมอสซาเรลลาชีสนะคะ มาโปะลงไปข้างหน้านะคะ โรยให้กระจายทั่วทั้งพิมพ์นะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะทำขายหรือนักเรียนจะทำเพื่อเป็นการหารายได้เสริมนะคะ ก็ใส่แค่พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ1ถ้วยนะคะ1ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำจนเสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราแบ่งตัวส่วนผสมนะคะใส่ในภาชนะเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาเอาเข้าเตาอบนะคะโดยเตาอบนะคะเราจะ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่200องศาเซลเซียสนะคะใช้เวลาในการอบเนี่ย 10-12 นาทีนะคะก็แล้วแต่เตาแล้วก็เปิดไฟบนล่างนะคะแต่ถ้าน้องๆคนไหนนักเรียนคนไหนนะคะที่ไม่มีเตาอบเราสามารถอบด้วยหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะไฟก็จะอยู่ที่200องศาเช่นกันนะคะเวลาก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะนำเข้าเตาอบเลยค่ะ ค่ะรอ 10-12 นาทีนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เรารอครบระยะเวลาแล้วนะคะเราก็จะมาดูผักโขมอบชีสของเรานะคะ ค่ะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นผักโขมอบชีสที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะความเกรียมของชีสนะคะก็แล้วแต่ที่ทุกคนชอบนะคะแต่ถ้าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผักโขมอบชีสนะคะปริมาณชีสที่มันยืดนะคะก็แล้วแต่ที่เราใส่มากใส่น้อยนะคะถ้าใส่มากมันก็จะยืดมากหน่อยนะคะแต่อันนี้ก็ใส่พอประมาณนะคะ ชิมรสชาติกันก่อนนะคะ รสชาติกำลังดีนะคะไม่เค็มเกินไปนะคะถ้าน้องๆสนใจก็สามารถลองหัดทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ